ผมถ่ายรูปมาประมาณ แปดถึงเก้า ปีแล้วครับ แล้วผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลงใหลในการถ่ายภาพ portrait เป็นอย่างมาก แต่ช่วงหลังเนี่ยผมค้นพบว่าตัวเองก็ชอบการถ่ายวิดีโอ เพราะมันสนุกไม่แพ้การถ่ายรูปเลย แต่ว่าการทำงานของผมเนี่ยก็ต้องควบคู่ไปกับอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ และเลนส์ที่ตอบโจทย์การทำงานของผมเนี่ย Canon RF ยี่สิบสี่ ร้อยห้า f สองจุดแปด L Y S U M C Born to Run กัน ซึ่ง footage ที่เพื่อนๆเห็นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น footage ที่ผมใช้เลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า f สองจุดแปด ตัวเนี้ยตัวเดียวตลอดทั้งทริปที่ฮ่องกง ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างว้าวเนาะตั้งแต่มันเปิดตัวมาผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นเลนส์ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร ที่ f สองจุดแปด อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ที่ไม่มีค่ายไหนเคยทำมาก่อน ในความคล่องตัวของมันนะครับผมก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเราสามารถพกเลนส์ตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วจบทุกสถานการณ์ได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโอเป็น handheld มากกว่า เพราะผมรู้สึกว่ามันให้ moment หรือความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากกว่าการใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ
และในความพิเศษของเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็คือมาพร้อมกับระบบกันสั่นที่มีมาให้ถึง สาม โหมด แล้วก็ระบบกันสั่นเนี่ยสามารถใช้งานได้ ห้าจุดห้า stop ของตัวเลนส์นะครับ สิ่งที่พิเศษกว่าเนี่ยก็คือเราสามารถดันให้มันเป็น แปด stop ได้ถ้าเราใช้งานควบคู่กับกล้อง Canon นะครับ
ทำให้ผมไม่ต้องพกอุปกรณ์อื่นเลย ผมก็ใช้แค่เลนส์ตัวเนี้ยตัวเดียวถือถ่าย เลนส์ตัวเนี้ยคอนเซปต์มันเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อ run and gun เนาะคุณสมบัติที่พิเศษของเลนส์ตัวนี้ตัวหนึ่ง คือเป็นเลนส์ที่มีความคล่องตัวสูง แล้วเลนส์ที่มีความคล่องตัวสูงเนี่ยก็จะขาดไม่ได้กับระบบโฟกัสที่ฉับไวและแม่นยำซึ่งเลนส์ตัวนี้ก็ให้มอเตอร์ Nano ยู เอส เอ็ม มาถึง สอง ตัว ฉะนั้นในการ capture moment ต่างๆ หรือว่าในเรื่องของการระบบโฟกัสเนี่ยเราไม่มีทางพลาดแน่นอน
ส่วนเรื่องความคมชัดของเลนส์เนี่ยครับก็ไว้ใจได้แน่นอนเพราะว่าเป็นเลนส์เกรด Luxury ที่ดีที่สุดของ Canon แล้วครับ
ระยะเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เป็นระยะที่ตอบโจทย์การใช้งานของผมมาก ทำให้เราได้ทั้งภาพ wide shot ไปจนถึงการ close up ได้พร้อมกับรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดแปด ซึ่ง เอฟ สองจุดแปด เนี่ยนอกจากถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีแล้วนะครับ พออยู่กับระยะ หนึ่งร้อยห้า เนี่ยมันทำให้เราได้มิติของภาพเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย
นอกจากการที่เป็นเลนส์ที่มีรูรับแสง เอฟ สองจุดแปด แล้วเนี่ย ตัวเลนส์ก็ยังมี Aperture หรือว่าม่านรูรับแสงที่ สิบเอ็ด blade นะครับ มันจะช่วยให้เราได้ bokeh ที่มีความนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับพวกเลนส์ Sigma นั่นเองครับ
นอกจากนี้นะครับ ตัวเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เนี่ยก็มาพร้อมกับ Iris Ring นะครับที่จะใช้งานในการปรับรูรับแสงบนตัวเลนส์เลยนะครับ ก็จะให้ feel เหมือนการใช้งานการปรับรูรับแสงเนี่ยเหมือนกับพวกเลนส์ cinema ซึ่งการปรับรูรับแสงตรงนี้มันก็มีข้อดีในการที่เราจะเอาไปใช้ในแง่ของการที่สมมติว่าช็อตเนี้ยเราเรา move จาก indoor ไป outdoor ฉะนั้นเนี่ยแสงมันจะ overexpose อย่างการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็จะไม่ได้ปรับเรื่องของ speed shutter หรือว่า ไอ เอส โอ อยู่แล้ว ซึ่งข้อดีของ Iris Ring เนี่ยก็คือจะเข้ามาช่วยตรงนี้ ที่ทำให้เราสามารถปรับค่าแสงได้ในระหว่างที่แบบเราถือถ่ายอยู่ก็คือ on the fly ได้เลย มาพูดถึงการออกแบบของเลนส์ตัวนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งผมมองว่ามันทำได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยมันเป็น internal zoom การที่ทำเลนส์เป็น internal zoom เนี่ยทำให้เราไม่เสีย balance ในการเอาไปขึ้นพวก gimbal หรือว่าขึ้น rig ต่างๆ หรือว่าแม้แต่การจับถือเนี่ยเป็น ergonomic ที่เหมาะกับการที่เราสามารถถือ panning หรือว่าถ่ายไปถ่ายมาใช้งานได้
ส่วนเรื่อง build quality ของตัวเลนส์ครับก็ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าวันที่ผมไปถ่ายเนี่ยมันมีฝนตกตลอดทั้งทริปเลย แต่ว่าตัวเลนส์เนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ ทั้งเรื่องของโฟกัส ทั้งเรื่องของระบบการสั่นหรือการใช้งานคุณภาพต่างๆเนี่ยมันก็ยังสามารถทำได้ดีเยี่ยมนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะครับเลนส์ตัวเนี้ยทนได้ทุกสภาพแวดล้อมแน่นอน
ซึ่งต้องบอกว่าเราสามารถควบคุมตัวกล้องจากแอป Camera Connect ของ Canon ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวแอป Camera Connect ของ Canon เนี่ยเราก็สามารถปรับได้ทั้งการตั้งค่าของกล้อง การควบคุม หรือว่าการกดถ่าย หรือแม้แต่การที่เราใช้เป็น Monitor Preview ในการถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Canon ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็คือ Power Zoom พี แซด อี ทู นะครับ ที่เป็นระบบ Servo Zoom ทำให้การซูมเนี่ย smooth ขึ้นได้ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราเราใช้กล้องดิจิตอลเก่าๆ แล้วเรากดซูมดิจิตอลไป แต่ว่าด้วยการที่มันเป็นระบบ Servo Zoom แล้วก็เป็นมอเตอร์อย่างเงี้ย
ทำให้เจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้มันซูมตัวเลนส์เองโดยที่เราไม่เสียคุณภาพ
โดยที่เราไม่ต้องหมุนตัวเลนส์นะครับทำให้มันมีความ smooth มากขึ้นในการใช้งาน แล้วเรายังสามารถปรับพวกความเร็วในการซูมได้อีกด้วยนะครับ จะซูมช้าซูมไวทำให้วิดีโอของเรานะครับมีลูกเล่นมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความน่าสนใจได้อีกด้วย การใช้งานของเลนส์ตัวนี้นะครับก็เป็นเลนส์ที่มีความคมชัดสูงมาก ถือเป็นเลนส์ที่สะดวกมากๆตัวหนึ่ง แล้วก็ได้คุณภาพระดับมืออาชีพแน่นอนนะครับ ตัวคลิป Cinematic Film ที่ผมถ่ายในฮ่องกงที่เพิ่งลงไปเนี่ย ก็จะถูกถ่ายด้วย
Canon RF ยี่สิบสี่ ร้อยห้า f สองจุดแปด L Y S U M C
ทั้งหมดครับ จากการใช้งานจริงๆนะครับ ผมใช้เลนส์ตัวนี้มาประมาณ สอง อาทิตย์ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ที่ perfect สำหรับทุกสถานการณ์เลย ไม่ว่าเราจะถ่ายทั้งภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆทีเดียว ผมเอาไปลองในสถานการณ์อย่างเช่นพวกการถ่ายงานสตูดิโอถ่าย portrait
หรือแม้แต่งานวิดีโอเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ตัวเดียวที่ตอบโจทย์เราในทุกสถานการณ์ได้จริงๆ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น เอฟ สองจุดแปด เนี่ยมันเหมือนเรามีเลนส์ fix หลายๆระยะเนี่ยอยู่ในเลนส์ตัวนี้ตัวเดียว มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องพกเลนส์อื่นเลยนะครับ ใครที่ต้องการเลนส์ที่มีความคล่องตัวในการทำงาน และมีคุณภาพที่ดี ก็ขอแนะนำเป็นเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ Canon RF ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้า f สองจุดแปด L Y S U M C
Born to Run and Gun ครับ
Canon, delighting you always.